ปัญหาหนึ่งที่เรามักจะเจอในการชมเชยส่วนใหญ่ ก็คือมันมักจะวนเวียนอยู่กับแค่รูปร่างหน้าตาภายนอกเนาะ ซึ่งบางครั้งเราก็รู้สึกว่ามันผิวๆมันตื้นแล้วก็ไม่ได้สะท้อนความรู้สึกที่แท้จริงของเราเลยที่อยากจะชมเชยเขา คลิปนี้ครับจะชี้ช่องการชมที่มันเข้าถึงใจได้มากกว่าชมแบบไหนก็คือการชมแบบรับรู้คุณค่าภายในมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนโฟกัสครับจากสิ่งที่เราเห็นไปสู่สิ่งที่เรารู้สึก แล้วก็ชื่นชมในตัวของคนคนนั้น ผู้เชี่ยวชาญบอกครับว่าคำชมที่มันไม่ได้ชมแค่รูปร่างหน้าตาภายนอกอ่ะ มันคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กับใครสักคนหนึ่งได้ วิธีการก็คือแทนที่เราจะชมแบบกว้างๆเนี่ยให้เน้น ชมที่การกระทำหรือคุณสมบัติเฉพาะที่มันน่าชื่นชมเช่น แทนที่เราจะบอกว่าเธอยอดเยี่ยมมากเลยยอดเยี่ยมอะไรยอดเยี่ยมตรงไหนก็ไม่รู้กว้างเนาะก็ลองชมว่าเราชื่นชมจริงๆนะที่เธอรับมือกับสถานการณ์วันนี้ได้อย่างสงบและมีสติ มันช่วยให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เนี่ยพอทำแบบนี้ชมแบบนี้ มันจะแสดงให้เห็นว่าเราเนาะใส่ใจ และเห็นถึงผลกระทบเชิงบวกที่เพื่อนเราได้สร้างขึ้น อันต่อมาก็คือ ให้ชม คุณสมบัติคุณลักษณะเช่น ชื่นชมความเห็นอกเห็นใจของเขาความยืดหยุ่นของเขาการมีอารมณ์ขันของเขาหรือความฉลาด เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนคุณค่าที่แท้จริงของคนคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่รูปร่างหน้าตาไง คำชมแบบนี้มันจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นเพราะมันจะสะท้อนว่าเราให้ความสนใจในตัวตนของคนคนนั้นจริงๆและยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ ในตัวตนจากภายในให้กับคนคนนั้นได้อีกด้วยนะซึ่งมันต่างจากการชมเชยเรื่องรูปร่างหน้าตาภายนอกมากเลยเพราะว่าไอ้ของแบบนี้มันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเนาะ นอกจากนี้ คำชมแบบนี้มันก็ยังกระตุ้นให้เพื่อนเราเนี่ยมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณสมบัติคุณลักษณะที่ดีต่อไปอีกด้วย การชมที่มาจากใจจริงและเห็นคุณค่าในตัวตนของคนอื่นมากขึ้นเนี่ยครับมันไม่เพียงช่วยให้คนคนนั้นรู้สึกได้รับการมองเห็นและได้รับการยอมรับนะแต่ยังเป็นการสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและยอมรับซึ่งกันและกันในสังคมได้อีกด้วยครับ